สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL คือเก่าพี่น้องมานอนเฝ้าช่างอยู่อู่รถคือเก่า บ่แล้วดอกอาการรถเป็นคือเก่าเป็น คันเราสตาร์ทซี้คันบ่แตะคันเร่งไว้มันคือมันดับ ดับแล้วบัดนี้เราก็ ต้องแตะคันเร่งไว้ส่ำขับรถมีคลัตช์เอาโลด <laughs> ตีนหนึ่งเหยียบเบรกตีนหนึ่งแตะคันเร่งไว้ สวัสดีผู้ชม11ท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสร้างเอา <laughs> กินข้าวยังครับ กินแล้ว ก็ห้องท้องนี่แหละสวัสดียายป่วงชมรมคนนาอินดี้ นัดครับ มาเฝ้าช่างคือเก่า รถก็หลายพี่น้องรถอยู่อู่ ทางพี่ก็หลาย นั่นรถยายป่วง จักเป็นนำหยังหาสาเหตุก็บ่พ้อมักหลายขุนช้างมื้อคืน <laughs> แม่นบ่พี่น้อง เล่นบ่เต็มที่ปานใดก็ขออภัยเด้อเพราะว่ามันมีเรื่องให้คิดอยู่ เรื่องให้คิดเรื่องก็บ่แม่นเรื่องอื่นเรื่องไกลดอกเรื่องภายใน ครอบครัวเจ้าของนี่ล่ะมันก็เลยแบบบ่เต็มที่ปานใด กับลูกชายนี่ล่ะ ร้อนบ่น้อผู้ใดร้อนส่งเสียงแหน่ ยายป่วงว่าสิร้องถามพระอาทิตย์อยู่นี่ อยากกินน้ำใสน้ำแข็งใสจักถ้วยบ่ซั้นเดะ มันร้อนคักร้อนแหน่แท้ มักยายป่วงร้องเพลงม่วนม่วน เพลงใด สิร้องให้ฟัง เวลาอยากให้มีตลกเยอะๆอ๋อ พวกเจ้าพาเก่งคักสู้ๆเด้อยายป่วงเสกรักจ้าขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้เด้อ เมื่อคืนมันมีกลอนลำกลอนหนึ่งที่ว่าเจ้าของเคยลำโตโกงไว้แต่โดนแล้วล่ะ ก็เป็นหมอลำแรกๆ ก็เลยเอามาลำใส่เรื่องขุนช้างขุนแผนเมื่อคืน ขุนช้างออกจากบ้าน มุ่งหน้าสู่ยังสถาน ใส่คำหวานเชิญชวน จั่งด่วนมาบ่รอช้า หวังสิมาเจอหน้าวันทองนางสู่พี่ พอได้จาปากเว้าเอาตัวเจ้ามาคู่เคียง ความรักผมบ่อาจเลี่ยงสิยอมเสี่ยงเพียงประสงค์ จิตจำนงเอาตัวนาง กะสร้างตามคำคนว่าเอา ผิดโบราณคำเฒ่าสิขอเอาเด้อเมียเพิ่น ดีหรือชั่วสิขอเดินด้วยใจเพิ่นมันเกินร้อย ถึงสิม้อยบ่ว่าเลย เวลานี้ โอ้ เจ็บท้อง สร้างกะทำนานมาอยากเข้าห้องน้ำ แลงมีอีกบ่ครับ แมวล่า รู้สึกว่าจะเป็นแมวล่าน้อยเด้อ เดี๋ยวพี่น้อง ยายป่วงไปห้องน้ำก่อน บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว เมื่อคืนหัวจนว่าสิบ่คืนจ้ายายจ้า คืนหมานบ่ยาย จักบ่รู้จั่งใดมาจั่งใดดอก เข้าน้ำซะเนาะ คร้านไปแท้ อดเอาก็นะ จ้าเจ๊ปวง หวัดดีจ้า ทองปลอม โอ้ย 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 ช้างก็ลีลา ลีลา ไม่ไหวแล้วล่ะ น้ำมันอยู่ในอยู่นอกอยู่ โอ้ อยู่นอกอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวป่วงเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ จั่งว่ากันใหม่ เข้าห้องน้ำก่อน บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว